สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องวิธีฟื้นตัวกลับมาแข็งแกร่ง แม้ทุกอย่างจะไม่เข้าข้างคุณนะครับ เนื้อหาจะว่าด้วยศิลปะการฟื้นตัวกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมหลังจากที่ชีวิตเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า ฉันจะลุกขึ้นได้ไว ฟื้นตัวกลับมาแข็งแกร่งได้อย่างไร เมื่อไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือว่าเป็นใจให้กับฉันเลย นี่เป็นคำถามที่เราทุกคนต้องเผชิญในบางช่วงของชีวิตนะครับ ฉันจะฟื้นตัวได้อย่างไร ในเมื่อดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเป็นไปอย่างที่ฉันคิดหรือว่าคาดหวังเอาไว้เลย มันเป็นเรื่องง่ายที่คุณจะรู้สึกสูญเสีย ทุกข์ระทม หวั่นไหว ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือว่าแม้กระทั่งหมดหวังเมื่อความพยายามทั้งหมดที่คุณได้ทำมา ดูเหมือนจะนำคุณไปสู่ทางตัน และแผนการทั้งหมดของคุณล้มเหลวไม่เป็นท่า ในช่วงเวลาแบบนั้นอาจจะรู้สึกเหมือนว่าโลกกำลังต่อต้านหรือว่าขัดขวางคุณ ดูดพลังงานของคุณไปและทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งจากภาระมากมายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ แต่ว่าข่าวดีที่คุณเชื่อได้เลยก็คือ ถ้าคุณรู้วิธี นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวแห่งชีวิตของคุณอย่างแน่นอน คุณมีพลังที่จะพลิกสถานการณ์ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าสถานการณ์จะดูเลวร้ายเพียงใดก็ตามนะครับ ถ้าคุณถามว่าคนที่ล้มแล้วลุกได้ พวกเขาจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ยังไง เส้นทางสู่การฟื้นตัวหรือว่าลุกขึ้นหลังจากที่ล้มลงมันไม่ได้เกี่ยวกับการพยายามที่จะหาทางหลีกเลี่ยงความยากและความท้าทายให้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและก็รับมือกับความท้าทายเหล่านั้นด้วยความยืดหยุ่นและความสง่างามนะครับ เรามักจะมองคนที่พบกับความทุกข์ยากแล้วกลับมาประสบความสำเร็จ แล้วก็สงสัยว่าพวกเขาจัดการกับทุกๆอย่างได้อย่างไร เขาประสบความสำเร็จได้แม้จะมีอุปสรรคมากมายได้อย่างไร ความจริงก็คืออุปสรรคและความล้มเหลวนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของทุกการเดินทางนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือว่าคุณก้าวมาได้ไกลมากแค่ไหน คุณก็ต้องพบมันสักครั้งหรือว่าหลายครั้งในชีวิตนะครับ ดังนั้นคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่อยู่ที่ว่า คุณจะเผชิญเข้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตหรือไม่ แต่ว่าคำถามที่แท้จริงก็คือ คุณจะตอบสนองต่อช่วงเวลาที่แย่ๆเหล่านั้นได้ยังไง คุณจะทำอะไรเพื่อให้ควบคุมตัวเองได้ให้คุณฟื้นคืนแรงจูงใจกลับมาสู้ใหม่ และคุณจะทำอะไรเพื่อสร้างความมั่นใจของคุณขึ้นมาใหม่นะครับ ความท้าทายและอุปสรรคเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์มากแค่ไหน และคุณพิชิตอะไรมามากเท่าไหร่ ชีวิตก็ยังคงมอบหรือว่าโยนความท้าทายให้กับคุณอยู่เสมอ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ก็เคยเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความสงสัยในตัวเอง ความหวั่นไหว และความล้มเหลวนะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจว่าอุปสรรคที่คุณพบไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนความสามารถหรือว่าศักยภาพจริงๆของคุณ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางของชีวิตคุณเท่านั้น อุปสรรคเป็นการทดสอบความยืดหยุ่นของคุณ ทดสอบความสามารถในการเติบโตของคุณ และเป็นเพียงช่วงเวลาที่หล่อหลอมตัวตนของคุณเท่านั้น การรู้ว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว จะทำให้คุณหยุดกลัว แล้วก็เริ่มมุ่งเน้นไปที่วิธีที่จะเอาชนะอุปสรรคพวกนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพที่มากประสบการณ์หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราทุกคนต่างก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วจุดที่เรารู้สึกหดหู่หมดพลังและเหนื่อยล้า ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะทำงานมาหลายสิบปีหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นอาชีพ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากความเครียดทางอารมณ์ที่เกิดจากความรู้สึกยากลำบากติดขัดหรือว่าพ่ายแพ้ในบางครั้งได้นะครับ เราทุกคนต่างเคยประสบกับวันที่เรารู้สึกว่าแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไปนั้นหาได้ยากจริงๆและความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นดูเหมือนยากเกินกว่าที่เราจะเอาชนะได้ กุญแจสำคัญในการลุกขึ้นมายืนใหม่ไม่ได้อยู่ที่การแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่มีความรู้สึกเหล่านี้แต่ว่ากุญแจดอกสำคัญจริงๆก็คือการยอมรับมันโดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นข้อจำกัดหรือว่าเป็นกำแพงที่ขังตัวคุณเอาไว้นะครับ ทุกคนต่างเผชิญกับช่วงเวลาเหล่านั้นแต่การตอบสนองของคุณจะสร้างความแตกต่างระหว่างการล้มแล้วล้มจมดินไปเลยกับการล้มแล้วลุกขึ้นมาปัดฝุ่นให้ตัวเองแล้วก็เดินต่อไป กุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่ที่การยอมรับความรู้สึกเหล่านี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการเชี่ยวชาญในศิลปะแห่งการล้มแล้วลุกขึ้นยืนใหม่ด้วย การยอมรับความยากลำบากของคุณเป็นเพียงขั้นตอนแรกในการฟื้นตัวแต่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอหากต้องการที่จะฟื้นตัวอย่างแท้จริงคุณต้องพัฒนาทักษะความสามารถและทัศนคติ ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสในการเติบโตนี่คือจุดที่ศิลปะแห่งความยืดหยุ่นปรับตัวได้เข้ามามีบทบาทนะครับ การฟื้นตัวนั้นเป็นทักษะความสามารถชนิดหนึ่งและข่าวดีก็คือมันก็เป็นเหมือนกับทักษะความสามารถอื่นๆก็คือมันสามารถที่จะพัฒนาและเสริมความแข็งแกร่งได้ด้วยการฝึกฝน มันไม่ใช่พรสวรรค์หรือเป็นกรรมพันธุ์แต่เป็นเรื่องของการนำเอานิสัยกลยุทธ์ที่ถูกต้องและก็มุมมองที่ดีเอามาใช้มันจะช่วยให้คุณกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง มุ่งและเน้นความพยายามอีกครั้งและสร้างจุดมุ่งหมายใหม่ของคุณอีกครั้ง คุณจะเปลี่ยนความทุกข์ยากและอุปสรรคให้เป็นการกลับมาฟื้นตัวยืนหยัดขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร พลังที่แท้จริงของคุณนั้นอยู่ที่การตอบสนองต่อความทุกข์ยากแทนที่จะมองว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่จะอยู่ถาวรกับคุณตลอดไป คุณสามารถที่จะใช้กรอบความคิดเปลี่ยนมันให้เป็นแค่ขวากหนามหรือว่าหลุมบ่อช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งบนเส้นทางสู่ความสำเร็จของชีวิตคุณนะครับ อุปสรรคแต่ละครั้งจะมอบโอกาสในการคิดวิเคราะห์แนวทางของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้จากความล้มเหลวและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เริ่มต้นด้วยความเมตตาต่อตัวเองตระหนักว่าอุปสรรคนั้นเกิดขึ้นกับทุกคนและให้โอกาสตัวเองในการฟื้นตัวจากนั้นก็ลงมือทำ ก้าวเล็กๆแต่ละก้าวอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณกลับมามีพลังอีกครั้งโฟกัสพลังงานใหม่และคุณก็จะพลิกสถานการณ์ได้ในที่สุด การเชี่ยวชาญศิลปะแห่งการฟื้นตัวไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงจนไม่พบกับความล้มเหลวแต่หมายถึงการใช้ความล้มเหลวเป็นเชื้อไฟเพื่อความสำเร็จในอนาคตของคุณนะครับ ศิลปะแห่งการฟื้นตัวที่คุณต้องเชี่ยวชาญถ้าอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข อุปสรรคอาจจะดูเหมือนกำแพงที่ทะลุผ่านไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไปด้วยดี แต่ความจริงก็คือปัญหาและความท้าทายไม่ได้มีไว้เพื่อกำหนดว่าคุณจะต้องพังทลายไปพร้อมกับมัน แต่มีไว้เพื่อขัดเกลาตัวตนของคุณ ศิลปะแห่งการฟื้นตัวไม่ใช่ของขวัญจากฟ้าหรือเป็นพลังลึกลับที่มีได้เฉพาะคนพิเศษเท่านั้น แต่เป็นทักษะที่คุณสามารถสร้างและพัฒนาขึ้นมาได้ด้วยความพยายามอย่างสม่ำเสมอ คุณอาจจะรู้สึกหมดแรง ท้อแท้ หรือว่ารู้สึกหนักใจบ้างเป็นบางครั้ง แต่ขอให้จำไว้ว่าสุดท้ายแล้วความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ที่วิธีที่คุณเลือกที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง การเข้าใจและใช้วิธีการที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณไม่เพียงแต่ฟื้นตัวได้เท่านั้น แต่คุณยังแข็งแกร่งได้มากกว่าเดิมด้วย นี่คือวิธีการที่จะทำให้คุณฟื้นตัวและแข็งแกร่งกว่าเดิม ข้อหนึ่ง ยอมรับช่วงเวลาที่เลวร้าย สิ่งสำคัญก็คือขอให้จำไว้ว่าความรู้สึกแย่เป็นเรื่องปกติ และการไปพยายามต่อต้านหรือว่าเก็บกดอารมณ์เหล่านั้นก็จะยิ่งทำให้ความเจ็บปวดนั้นยาวนานยิ่งขึ้น แทนที่จะทำแบบนั้น จงให้ตัวเองได้สัมผัสกับมันอย่างเต็มที่ การรู้สึกเศร้าหรือว่าผิดหวัง ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนอ่อนแอ แต่ทำให้คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งสำคัญก็คือต้องยอมรับช่วงเวลาแย่ๆเหล่านั้น แต่อย่าปล่อยให้มันมากำหนดอนาคตของคุณ เมื่อคุณยอมรับความรู้สึกของตัวเองแล้ว คุณก็ค่อยๆเปลี่ยนพลังงานของคุณไปสู่ความก้าวหน้าได้ อย่าเร่งรีบกับกระบวนการนี้ การรักษาและฟื้นตัวกลับมานั้นต้องใช้เวลา แต่เมื่อคุณยอมรับขั้นตอนนี้แล้ว คุณจะพบว่าตัวเองก้าวไปข้างหน้าได้อย่างน่าทึ่ง ดังนั้นจงยอมรับว่าคุณรู้สึกอย่างไรในเวลาที่พบปัญหา เหมือนกับเป็นการลากมันมาอยู่ในที่แจ้ง และเมื่อคุณรู้ว่ามันคืออะไร คุณก็จะหาวิธีจัดการกับมันได้ง่ายขึ้น ข้อสอง สร้างนิสัยและการดูแลตัวเองในแต่ละวัน ความสม่ำเสมอมักจะสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ดังนั้นให้สร้างกิจวัตรประจำวันที่เน้นการดูแลตัวเอง หรือการใช้เวลาเพลิดเพลินกับงานอดิเรกที่คุณชอบเป็นต้นนะครับ กิจวัตรเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีสติ เมื่อเวลาผ่านไปการกระทำที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะสร้างคลังแห่งพลังทางจิตใจที่คุณสามารถพึ่งพามันได้เมื่อคุณเผชิญกับความยากและท้าทาย การดูแลตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็น เมื่อคุณดูแลตัวเองได้ดีเป็นประจำ ความสามารถในการฟื้นตัวของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นในทุกสถานการณ์ เพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะรู้สึกหมดแรงทางอารมณ์น้อยลงตั้งแต่แรกเริ่มที่เจอกับปัญหานะครับ ข้อสาม แบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานเล็กๆ เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้า คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับงานใหญ่ๆที่รออยู่ข้างหน้าได้ง่าย การแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นการกระทำทีละเล็กทีละน้อย จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้และประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงวิธีทำงานหรือว่าทำสิ่งที่ต้องทำด้วยเทคนิคแบ่งสิ่งใหญ่ออกเป็นสิ่งย่อยๆมันจะสร้างแรงผลักดันให้คุณได้อย่างต่อเนื่อง ชัยชนะเล็กๆน้อยๆแต่ละครั้งจะกระตุ้นให้คุณทำสิ่งต่อๆไป เมื่อคุณอยู่ในภาวะพลังงานต่ำสิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณคิดจะทำก็คือการพยายามเอาชนะทุกอย่างในครั้งเดียว แทนที่จะทำแบบนั้นให้คุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณทำได้ในวันนี้หรือว่าเวลานี้ก่อนแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ชัยชนะเหล่านี้จะค่อยๆสะสมมากขึ้นทำให้คุณหลุดพ้นจากภาวะหดหู่ และเข้าสู่ภาวะที่ความคิดของคุณนั้นเข้มแข็งขึ้น ข้อ สี่ หาการสนับสนุนจากคนที่ให้คุณได้ ไม่มีกฎเกณฑ์ใดที่บอกว่าคุณจะต้องรับมือกับอุปสรรคทุกอย่างด้วยลำพังเพียงคนเดียวนะครับ การพึ่งพาคนอื่นเพื่อขอการสนับสนุนไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอแต่ว่ามันเป็นสัญญาณของภูมิปัญญา ไม่ว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่คุณไว้ใจเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ปรึกษาแบบเป็นทางการหรือว่าคนที่รักคุณ การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมักจะให้มุมมองใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อน บางครั้งสิ่งที่คุณต้องการก็คือใครสักคนที่จะรับฟังหรือว่าให้คำแนะนำอย่างอ่อนโยนและเข้าใจ การแบ่งปันปัญหาของคุณจะช่วยแบ่งเบาภาระทางอารมณ์และคุณจะได้ข้อมูลดีๆที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ กลุ่มที่คุณอยู่และ connection ที่คุณมีเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเป็นคนที่เชี่ยวชาญศิลปะแห่งความยืดหยุ่นปรับตัวได้และฟื้นตัวเร็วเมื่อคุณล้มลง ข้อ ห้า ไตร่ตรองและปรับเปลี่ยนตัวเอง จริงๆแล้วอุปสรรคมักเต็มไปด้วยบทเรียนที่ซ่อนอยู่แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องเต็มใจที่จะมองหามัน เมื่อสิ่งต่างๆผิดพลาดให้คุณถอยกลับมาหนึ่งก้าวและวิเคราะห์สถานการณ์ให้รอบด้านที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อะไรที่ทำแล้วไม่ได้ผล อะไรที่คุณควรทำให้แตกต่างออกไป การไตร่ตรองไม่ใช่แค่การหาว่าอะไรผิดหาว่าใครผิดหรือว่าหาจำเลยแต่เป็นการเรียนรู้ ความท้าทายและอุปสรรคแต่ละอย่างให้โอกาสในการเติบโตและปรับปรุงแนวทางของคุณ การไตร่ตรองและปรับเปลี่ยนจะช่วยให้คุณเปลี่ยนอุปสรรคแต่ละครั้งให้กลายเป็นก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคต โปรดจำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ สำหรับคนที่ล้มตั้งแต่เริ่มต้นคุณกำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งแห่งการเรียนรู้ หากคุณเพิ่งเริ่มต้นในโลกแห่งงานหรือว่าอาชีพอุปสรรคอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเพราะว่าคุณขาดประสบการณ์แต่โปรดจำไว้ว่า ทุกๆก้าวที่พลาดไปเป็นบทเรียนอันมีค่าแทนที่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผิดพลาดให้คุณมุ่งเน้นไปสิ่งที่คุณได้รับจากความรู้การเติบโตต้องใช้เวลาและความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของกระบวนการนั้น ทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับความท้าทายคุณกำลังเพิ่มพูนความสามารถของตัวเองและสร้างความยืดหยุ่นให้ตัวเอง ที่จะช่วยให้คุณเติบโตได้ตลอดอาชีพการงานจงอดทนกับตัวเองและเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้เพื่อความสำเร็จในระยะยาว สำหรับคนที่ใช้ชีวิตมายาวนานและพลาดพลั้ง จงใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของคุณ ในฐานะคนที่มีประสบการณ์ คุณอาจจะเคยเผชิญและเอาชนะอุปสรรคมามากมายในอดีต แต่ต่อให้คุณเป็นมืออาชีพ ก็ไม่ได้ประกันว่าจะไม่มีวันสะดุดล้มลง หากคุณพบกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะดึงเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาใช้ คุณต้องย้อนคิดถึงวันที่คุณเคยประสบความสำเร็จท่ามกลางอุปสรรค คิดถึงความเก่งกาจและความสามารถของคุณในการเอาชนะบางอย่างมาได้แล้ว และใช้ความทรงจำเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันความมั่นใจของคุณ คุณต้องเชื่อมั่นโดยมีหลักฐานและพยานคือตัวคุณเอง ว่าคุณเคยรับมือกับความยากลำบากมาก่อน คุณเคยทำสำเร็จมาแล้ว ทุกอย่างที่คุณเคยใช้ทำครั้งก่อน ก็ยังอยู่ในตัวคุณ แถมอาจจะมีคุณสมบัติดีๆจากประสบการณ์และการเรียนรู้เพิ่มขึ้นอีกด้วย และด้วยเหตุผลนี้ คุณจะเชื่อตัวเองว่าคุณสามารถทำมันได้อีกครั้ง การใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ในอดีต จะช่วยเตือนตัวเองว่าอุปสรรคเป็นเพียงสิ่งที่เข้ามาและจะอยู่กับคุณชั่วคราว แต่ความสามารถของคุณในการเอาชนะอุปสรรคนั้นจะคงอยู่ตลอดไปในตัวคุณ ความท้าทายแต่ละครั้งที่คุณผ่านได้จะช่วยเพิ่มพูนปัญญาให้กับคุณ ทำให้คุณปรับตัวเข้ากับอนาคตได้ดียิ่งขึ้น ศิลปะที่แท้จริงในการฟื้นตัวได้นั้นอยู่ที่ความภาคเพียร การตระหนักรู้ในตัวเอง และความเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นคลอนในความสามารถของคุณที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นสร้างชีวิต หรือว่ากำลังเผชิญกับความซับซ้อนของอาชีพในฐานะคนที่มีประสบการณ์ การพัฒนาตัวเองทุกวันจะช่วยให้คุณพร้อมรับมือกับความท้าทายในชีวิตด้วยความเข้มแข็งและสง่างามเสมอนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ อี พี นี้ ในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่คมชัดอ่านง่าย ก็จะมีเป็นไฟล์ให้ขอได้ฟรีนะครับ โดยสามารถขอได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี และถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของคลิปทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทั้งหมด ก็สามารถที่จะสนับสนุนผ่านการซื้อได้จากร้านค้าของทางช่อง ที่เห็นอยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะอ่านจากวิธีการในคำอธิบายคลิปที่เขียนแจ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดของการขอไฟล์บทความหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ